นิมนต์ครับหลวงพี่
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
หลวงพี่ครับ วันนี้เป็นวันเกิดของผมหลวงพี่ช่วยอวยพรผมหน่อยได้ไหมครับ
สุขสันต์วันเกิดนะโยม ขอให้โชคดี
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีเบิร์ตพ่อเองนะลูก สุขสันต์วันเกิดนะเบิร์ตมีความสุขมากๆนะลูก
ขอบคุณนะพ่อ พ่อเป็นยังไงบ้างครับ
สบายดี แล้วลูกล่ะ ไปเข้าค่ายเตรียมเข้ามหาลัย เป็นไงบ้าง สนุกไหม
ก็ดีนะครับ
ดีแล้ว ใกล้เปิดเทอมแล้ว ตั้งใจเรียนนะลูก แค่นี้ก่อนนะ พ่อต้องออกไปทำธุระข้างนอก ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ครับพ่อ พ่อก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เออเนี่ยแกประวัติฉันว่าเมื่อวานเนี่ยฉันก็ไปดูพี่มากมาแกสนุกสนุกนะฉันว่าถ้ามีโอกาสนะไปดูกันนะจะไปดูเนี่ยฉันว่า
ไอ้เบิร์ดไปกินข้าว
เออเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไป
ว่ามันนะโอ้ใช่ต้องห้าร้อยล้านแน่ๆเลยอ่ะแกรู้แน่นอนเก๋เวอร์หนังเขาน่ะ ไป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 กินข้าวกันได้ละ ไปเหนื่อยมากเลยวันเนี้ย เย็นหนักค่ะ
เฮ้ยโจ้ มึงจะส่งข้อความมาทำไมวะ แก้แค่นี้มึงถึงกูก็ได้เว้ย
แม่งมันมือว่ะแม่งขอโทษทีโทษที ไอ้ยพรุ่งนี้งานกลุ่มอ่ะทำงานบ้านกูนะเว้ยเจอกันเที่ยง
เจอบ้านมึงใช่ปะ
เออใช่
โจ้กูฝากซื้อน้ำมาดิกูหิวน้ำมากเลยเนี่ย
น้ำอะไรวะ
น้ำเปล่าไก่มันเผ็ดมากเลย
โอเคโอเค
ไอ้โจ้มึงทำไมมึงต้องใส่หมวกวะ
มึงถามกูวะมันก็ใส่
อ้าวมึงใส่หมวกกันทำไมสองคน
เฮ้ยมัน
ดูกู ดูกู
เฮ้ยมึงอย่าล้อ
ย้ำเลยมึงตกย้ำเลย
ไปเลยมึงไปซื้อน้ำเลย
ไปก็ได้น้ำเปล่าไม่น้ำเปล่า
เฮ้ยไอ้โจ้
เฮ้ยแผนที่วางกันไว้อะไม่ลืมนะ
เออไม่ลืม
โอเค
แล้วเค้กที่สั่งเอาไว้มึงไปเอามาหรือยัง
เออยังเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูรถพี่กูออกไปยังไงก็ทันไม่ต้องห่วง
ทันบ้าอะไรมึงสายเนี่ยมึงรีบออกไปเลย
โอเคไปเอาเลยก็ได้เฮ้ยโชคดีเดี๋ยวมา
เออรีบๆกลับมานะ
สวัสดีครับ ครับมาเอาเค้กของคุณโจครับครับผม
สักครู่นะครับ
ครับผม
ได้แล้วครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครับผม
ครับ
เฮ้ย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 
โถ่เอ้ยผู้หญิงตัวแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกนา
ไปก่อนนะ
เออเออโอเค
เอาตังค์ไปไหน
มึงดูคนนี้เว้ย รู้จักปะ
เฮ้ยตังค์ไปไหนวะเขาก็ไม่ตอบมันเป็นอะไรปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอโอเคเฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บของมานะเดี๋ยวมา
เออมึงรู้จักเหรอวะ
เออใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเบอร์ใครโทรมาวะ
รับดิไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โทรจากโรงพยาบาลนิติเวชนะคะ นี่ใช่ญาติของคุณโจ้หรือเปล่าคะ
อ๋อ เป็นเพื่อนโจ้ครับ
ค่ะ คุณโจ้เสียชีวิตแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยมีอะไรวะ ไอ้เบิร์ด
ฮะ
มีอะไร
โรงพยาบาลเว้ยโทรมาบอกกูว่าไอ้โจ้อะตายแล้วเว้ย มันไม่จริงใช่ปะ
โดนล้อเล่นเปล่า
ใครจะมาเล่นเรื่องแบบนี้วะ ถ้าวันนั้น กูไม่ส่งข้อความหามึงไป มึงคงไม่มาตายแบบนี้ ขอโทษ